กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบโซวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า SMASH LEGENDS นะครับผมก็เป็นเกมฟรีใน Steam ที่ผมได้ทำการเจอ เพราะว่าวันนั้นผมหาเกมฟรีเล่นใน Steam ครับก็ดันเจอน้องนะฮะเจอเกมนี้มาเล่นก็สนุกดีครับผมสนุกมากๆเลยอ๋อใครที่อยากเล่น หรืออยากอะไรก็เดี๋ยวจะทิ้งทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด ทิ้งลิงก์ในการหาให้หมดเลยครับเพราะว่าเกมนี้มันเชื่อมต่อได้ทั้งหมด อ่าหลายช่องช่องทางครับก็จะมีทั้งเอ่อมีทั้ง Android พี ซี นะครับผม ก็เล่นได้หมดเลยครับผม โอเค เดี๋ยว อันดับแรกเลย ผมจะพูดคร่าวๆว่าระบบมันจะคล้ายๆเหมือนเกมพวกเกม MOBA ในมือถือครับ พวกคล้ายๆ อาร์ วี แอล โอ แอล อะไรอย่างนั้น แล้วก็วันนี้ก็จะเล่นตัวเจ้าหมาป่า werewolf นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมค่อนข้างเล่นประจำแล้วเล่นตัวหลักๆเลยนะฮะตัวนี้ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวพูดขอพูดอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ก่อนหน้านี้ถ่ายไอ้นี่ไปแล้วรอบนึง แล้วตอนนั้นถ่ายกับอ่าคุณโทนี่ ซึ่ง ตอนที่ระหว่างถ่ายคือเสียงในเกมดันดังเกินไปแล้วเสียงพูดผมมันเบาเกินก็เลยมันไม่ได้ยินก็เลยเดี๋ยวขึ้น footage ให้ดูนะครับว่ามันเบาขนาดไหนเบาจนมันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะอ่ะ โอ้ยตีตัวปืนก่อนตีตัวปืนก่อน เฮ้ยจะตาย เอ้ยไม่ช่วยกันตีคิงก่อน คิงปืน โหมดที่ผมจะเล่นทั้งหมดเอาแบบที่คลิปที่แล้วถ่ายไปเลยก็คือ อาจจะมีทั้งหมดสามสามโหมดอ่าพิเศษแล้วก็โหมดหนึ่งหนึ่งนะครับซึ่งหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามติดต่อไอ้โทนี่ให้มันมาหนึ่งหนึ่งให้ได้ครับผมมา โอเคขออนุญาตเริ่มจากโหมดพิเศษก่อนเลยนะครับโหมดพิเศษตอนนี้ เป็นโหมดอ่าเขาเรียกอะไรวะ team deathmatch ก็จะฆ่าทั้งหมดสิบตัวถึงจะชนะครับผมโอเค โอเคเข้าสู่สนามรบ มา อู้ map ไอ้นี้ผมไม่ค่อยถนัดด้วยว่ะเพิ่งเคยเล่น map นี้ครั้งแรกด้วยไอ้ตรง deathmatch ด่านนี้นะครับผม แต่ว่า deathmatch ผมเล่นมาแล้วสามสี่รอบแล้วครับ อุ้ยโดนธนูยิง เดี๋ยวผมว่าผมไปจัดการปืนดีกว่า โอ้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  โอ้โอ้โอ้เอามาจากไหนอีก ไม่เห็น ไอตัวหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยตัวตอนนี้ตอนนี้ไอตัวมุมจอเนี่ยตัวนี้ตีโคตรแรงเลยครับ อุ้ยโดนสตัน อุ้ยอุ้ยโดน เก็บไปอีกหนึ่ง เดี๋ยว โอเคทีมผมยังเก็บเรื่อยๆอยู่ยังได้หกแต้มยังคะแนนนำอยู่ เออกูโดน มา โอ้เพื่อนผมเข้าอย่างนั้นก็โดนเขาเก็บดิเอ้ย มา อุ้ย โอ้ยโดนเองไปฝั่งเขาอีกตัวเดียวจะชนะแล้ว มามาฝั่งเราก็อันนี้ละ เรียบร้อยชนะครับผม มาโอ้ยนึกว่าจะไม่ชนะ โอเคมาขอ deathmatch อีกสักรอบหนึ่งหนุกดี deathmatch มันมาค่อนข้างน้อยครับก็เลย ขอเล่นทีอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเล่นโหมดสามสามนะฮะ
When's the
มาครับผมรอบที่สองนะครับผมของการอันนี้ละมา จริงปะ รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเบต้าใหม่จะเป็นเจ้าธนูอ่ะ โอ้ยปืนสู้อันนี้สู้ปืนไม่ได้ว่ะไม่ไหว เจอปืนแบบนี้ผมก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันแหละ โอ้เยอะเกินปืน
Time to get serious.
โอ้โหมีตัวสายระยะไกลทั้งนั้นเลย โอเคปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยเก็บเอง ปล่อยอีกตัว มาโอเคสกอร์โดน นิดนิดหน่อยหน่อย โอ้ทางหน้าทางหลังเล่นไม่ได้หรอก โอ้เจอแต่ทีมระยะไกลแบบนี้สู้ยากครับผม ทีมผมมีตัวใส่ระยะใกล้แล้วก็กลางมีไกลอยู่ตัวเดียวเอง โอเค หืมปืนโคตรซ่าเลย สู้ยากปืนต้องเข้าไปชิดตัวให้ได้มากที่สุด ปืนกับธนูเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยอยาก สู้ตรงๆกับมันเท่าไหร่ เอาจริงๆนะมันเล่นยากครับ เอาดูดิ เก็บเองหนึ่ง โอ้โหจะโดนเก็บเอง โอเค โอเคสกอร์นำอยู่ เอา เออเฮ้ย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 อยู่กลางหู โอ้โดนเอง เฮ้ยอุ้ยชนะมาอยู่พลิกเกมได้เฉย
I still hunger for more battle.
โอเค ต่อไปก็จะเป็นโหมดสามสามที่ผมจะเล่นนะครับซึ่งโหมดสามสามผมขอเล่นตัวละครที่ไม่ใช่หมาป่านะเพราะว่าตัวละครหมาป่าผมไม่ค่อยชอบเล่นสามสามไอแบบไม่ใช่ deathmatch นะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ deathmatch หรือเป็น map อย่างอื่นนะผมจะชอบเล่นตัวหมาป่ามากกว่า เดี๋ยว นี่คือเสียงจะเด็กกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวปืนสองตัวใช่ไหม เชี่ย เชี่ยจริงๆอย่างนั้นนะ โอ้ย โอ้ สู้ยาก โอเคขออนุญาตจริงจังแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยโดนปืนยิง นี่แหละครับที่ผมไม่ค่อยชอบเอาจริงๆนะปืนของเกมเนี่ยถ้าใครเล่นเป็นนี่โคตรโคตรน่ากลัวเลย แล้วก็โคตรขี้โกงด้วยบอกให้ โอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลัง ชิบหาย น่าจะแพ้นะรอบนี้
More exciting than I expected.
โอ้โห โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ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  โอ้ยแล้วทำไมกูโดนเนี่ย
I'm ready.
โอ้ยปืน อ้า เบยบินเลยจะบบินเลยจะเอ้ย ไม่แปลกเลยเจอทีมแบบนี้ใครจะไปชนะ โทรไปก็ไม่รับสายก็อย่างนั้นก็เอาเป็นว่าเล่นคนเดียวก็ได้ มาครับผมมาขออนุญาตหนึ่งหนึ่งเลยแล้วกัน
Nothing ever worked. I mean,
มา จะตึงแค่ไหนกันทีเดียว
Tremble in fear.
โอ้โหเจอแมวที่ตัวเองเล่นไปด้วยเมื่อกี้แมวค่อนข้าง พี วี พี หนึ่งหนึ่งค่อนข้างสู้ได้ยากแต่ถ้าจับทางมันได้ก็เรียบร้อยครับ
Can't run. Rip to pieces. Not enough. Leave your I'll rip you apart.
นี่ครับบอกแล้วว่าแมวถ้ามันจับทางมันได้แล้วก็คือก็เป็นแค่แมวอะครับผม
You won't get away. Let me take a bite. Leave your Rip to pieces.
โอเคมา อย่างนี้ก็นิ่มๆเลยสิ เรียบร้อยครับผมค่อนข้างนิ่มนะฮะ บอกแล้วแมวอย่างที่ผมพูดไปครับแมวถ้าจับทางมันได้ก็เรียบร้อยครับผม
Right. The big bad wolf is here.
อุ้ยปืนเหรอ เจอปืนสายหนึ่งหนึ่งก็เล่นลำบากอยู่ครับแต่ว่า มันมีวิธีสู้อยู่ครับ มันมีวิธีสู้อยู่ครับ อู้ อุ้ยหันอันติไปผิดทางเมื่อกี้ เรียบร้อยครับเปิดอันติก็เสียฟรีอย่างนี้ มาดิปืนน่ะ เพราะปืนเวลามันหนึ่งหนึ่งมันจะแพ้ทางพวกทางด้านข้างหรือว่าอะไรพวกนั้นครับ ซึ่งเราไล่อื้ออื้ออื้อเปิดอันติ เปิดไอ้ไม่ใช่มันเปิด skill ใส่อู้อู้ โอ้โอ้นี่แหละครับปืนมันน่ากลัวตรงเวลามัน ulti ครับตัวนี้ถ้าตัวนี้เวลา ulti โคตรน่ากลัวเลย ซึ่งผมน่ามันน่าจะได้ ulti เร็วๆนี้แหละซึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องรีบจัดการมันก่อน นั่นไง อู้อู้ มา ล่วงจบเรียบร้อย ไม่อะไรเยอะ อืม โอ้ combo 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 โอ้โดน ulti เอ้โดน skill มา จบเรียบร้อยครับผม อืม เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกันก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เกมนี้ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับส่วนใครที่อยากเล่นหรืออยากลองเล่นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วก็อ่าไว้ที่ใต้ไอคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่า see you again later and goodbye นะครับผมบ๊ายบาย